ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของวันนี้ อ่ามื้อนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะค่ะยี่สิบเจ็ด มีนาสองห้าหกแปดเนาะโอ้สิในไปหกเจ็ดอยู่ค่ะ สองห้าหกแปดกับกับการตามหาตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดจะลงเป็นลาวพัฒนาก่อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาชุด หลักสิบ ล่าง แม่นๆเนาะค่ะหลักสิบหลักหน่วยล่าง บ่ค่ะเดี๋ยวเด้อ งานบ่ทันได้เลี่ยงค่ะ ว่างร้านกับเขาเลย ว่างร้านกับเขามาเลยนะคะ เอาเป็นชุด หลักสิบล่าง กับเด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เด่นบนล่าง กับหลักสิบล่าง หลักสิบล่าง ค่ะพี่น้องหลักสิบล่างกับเด่นบนล่างก่อนเนาะเอางานที่ มีก่อนอ่ะอาจจะไม่ได้เลี่ยงตามลำดับว่าอ่ะหลักสิบล่างทำไมไม่เอาหลักหน่วยล่างมาลงเดี๋ยวแอดเปิดเบิ่งก่อนว่าแอดได้เฮ็ดงานไว้ไปเนาะค่ะ อ๋อโอเคเลยพี่น้องได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะได้เฮ็ดไว้แล้ว อ่าหลักหน่วยล่างเฮาจะบ่คัดเข้ามาเพิ่มเด้อค่ะพี่น้องจะบ่คัดเข้ามาเพิ่มจะเอาเท่าที่มีและเท่าที่เดินก่อน กระสันมันจะเยอะ มันจะหลาย คันมันหลายนะเฮาก็จับทางบ่ถูกเนาะค่ะ จับบ่ทัน เนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาเอาตามที่มีก่อนก็แล้วกันเนาะค่ะ หลักหน่วยล่างสูตรที่เดินก็มีอยู่ เนาะค่ะ สูตรที่เดินก็มีอยู่สูตรได้ลดฮอตสองกะ จำเป็นต้องเอาออกเนาะค่ะพี่น้องต้องเอาออก สูตรที่เดิน สูตรใดที่พ่อไปได้ก็ไปต่อเนาะค่ะ สูตรใดไปบ่ได้ก็เอาออก ก็สุดแท้เท่านั้นล่ะค่ะ สูตรใดบ่เห็นก็คือหลุดนะค่ะพี่น้องหลุดเอาออกเนาะค่ะ หลุดเอาออก อ่าที่ได้สองมือแล้วเอาออกเลยนะคะ เอาออกเลย มันกะ คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ หลักหน่วยล่าง แนวทางกะมีหลายพี่น้องมันก็มีทั้งสูตรเดินสูตรอ่า หลุดเนาะค่ะสูตรหลุดสูตรเดิน แต่ว่าหลักหน่วยสูตรเก่ามาเดินอยู่ค่ะอ่าหลักหน่วยบนนี่เฮาก็จะเอาสูตรเก่าเดินไปซะก่อน ว่ามีการคัดเข้ามาเพิ่มเลยเนาะค่ะ ว่ามีการคัดเข้ามาอีก นะคะเพราะว่าหยังเพราะว่า มัน จะ ซับซ้อนกันหลายโพดเนาะค่ะ ซับซ้อนกันหลายโพดเอาตามเท่าที่มีนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ นะคะเอาเท่าที่มี ได้ฮอดสูตรได้เอาฮอดสูตรนั่นละเนาะค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนของเฮาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ เอาเป็นไว้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เอาไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะหลักหน่วยคือสิบ่ทันว่าแอดว่า ยังยังมีสูตรที่บ่ทันขึ้นอยู่เนาะค่ะ อันใดทันไปอันนั้นล่ะ มันมีหัวข้ออยู่ดอกพี่น้องก็เบิ่งตามหัวข้อเนาะค่ะ หลักสิบล่างแม่นแม่นลาวพัฒนา นะคะ แอดเฮ็ดมาจากงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สูตรนี้เก้างวด เดินจากงวดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดินหกหลุดสามก็คือสูตรนี้เนาะค่ะ ถามแอดว่า เป็นตาจับบ่ กะเบิงแนวทางใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นนำล่ะค่ะ เพราะว่าชุดหลักสิบล่างนี่แอดจะมีชุดเทียบชนอยู่แอดจะเฮ็ดออกมาสามชุดอยู่ค่ะ เอาไว้เทียบชนกัน อ่าชนแล้วบ่มาก็มีดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเฮามีสูตรพระเอกอยู่ว่ายังไม่หลุด อ่าคิดต่อได้แน่อยู่ประมาณนี้แหมค่ะ แต่แอดบ่ได้รับประกันเด้อว่ามาแท้บ่มีหลุดไม่เคยพูดนะคะ เอาแบบไปกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด สูตรนี้กะหลุดมาสองมือแล้วสองวันติด อ่าพี่น้องใส่ดุลพินิจเอาว่าสิไปต่อบ่ หรือสิจอดไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะงวดมื้ออื่นนี่ได้สี่เก้าห้าที่หลักสิบล่าง อ่าเฮ็ดหกเฮ็ดเก้างวดหลุดสามงวด พี่น้องใส่วิจารณญาณเอาว่าเป็นตาใส่ต่อบ่ ไปดูสูตรที่สองเนาะค่ะ ไปดูสูตรที่สอง สูตรนี้ เฮ็ดมาจากงวด เดี๋ยวเด้อแอดนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหลุดสองงวด เก้าเดินเจ็ดหลุดสองพี่น้อง งวดนี้ได้เก้าเจ็ดสามแปดที่หลักสิบล่างลาวพัฒนา เก้าเจ็ดสามแปดชนกันที่เลขเก้ากับสูตรเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ สูตรที่หลุดแล้ว เก้าหลุดสองเดินเจ็ดเนาะค่ะ ชนบ่ชนกันที่เลขเก้า สิมาบ่พี่น้องว่า แนวทางกะมีเขามีหลุดเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดินลงมาจังสีเลยทางเดิน ที่แต้มสีคือเดิน ที่บ่ได้แต้มก็คือหลุดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางนะคะ เบิ่งใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นนำเนาะค่ะ เบิ่งใส่กับช่องใหญ่ๆเพิ่นนำว่าอ่ะชนเพิ่นบ่เป็นตาเดินต่อบ่ ทุกสูตรมีเข้ามีหลุดค่ะ ทุกอาจารย์พร้อม เพราะฉะนั้นไอ้เบิ่งไปเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเอาไปเป็นแนวทาง อ่ามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะตัวแอดเองก็รับประกันฟันธงบ่ได้ว่ามาแท้แน่นอน เฮาบ่เคยว่าจังซั่นจักเที่ยเนาะค่ะเฮาก็บอกเสมอว่าให้ไว้เป็นแนวทางนะคะ อันนี้หลุดสองลงเก้าหลุดสองเท่ากับว่าเดินเจ็ดเนาะค่ะ ลงเก้าหลุดสองเดินเจ็ด งวดมืออื่นมือคืนนี่ก็เข้าได้ชนกันกับสูตรใหญ่อยู่ที่เลขหนึ่งที่หลักสิบล่างกะมาหนึ่งน้ำกันเนาะค่ะ เฮายังมีสูตรพระเอกตัดสินอยู่ค่ะพี่น้องว่า เขายังไม่หลุดเลย แต่ว่ามืออื่นนี่อาจสิหลุดบ่มียักโตก็ได้เนาะค่ะไปเบิ่ง ที่หลักสิบล่าง นี่ค่ะสูตรนี้ยังไม่หลุดเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปทมูบ่ปทมู ทำเจ็ดเดินเจ็ดเต็มได้คะแนนเต็มเลยค่ะพี่น้องยังไม่หลุด ยังไม่หลุด พี่น้องว่าเป็นตาจับบ่ ก็ขึ้นอยู่ที่พี่น้องแล้วบัดที่นี่เนาะค่ะ หลักสิบล่าง หลักสิบล่าง เดี๋ยวเด้อค่ะที่นี่แอดจะเทียบชนให้เบิ่งว่า สองสูตรที่เดินดีๆเนี่ยชนกันอยู่ที่ตัวใดเนาะค่ะ ชนกันที่ตัวไหน ชนกันที่เลขเจ็ด สูตรที่อยู่ซ้ายมือแอดนี่ยังว่าท่านได้หลุดจากงวดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดยังไม่หลุด คะแนนยังเต็มอยู่เนาะค่ะ สูตรที่อยู่ขวามือทำเก้าหลุดสองเท่ากับว่าเดินเจ็ด เดินเจ็ด แต้มเก้าหลุดสองพี่น้อง เก้างวดหลุดสองงวด มือนี้ชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดมือขึ้นนี่ชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งเนาะค่ะ มือทัดไปฝั่งซ้ายมือเอสได้แปดขวามือหลุด ทัดขึ้นไปอีกชนเจ็ดทัดขึ้นไปอีกชนสามทัดขึ้นไปอีกชนห้า ทัดขึ้นไปอีกชนหนึ่งทัดขึ้นไปอีกขวามือหลุด ฝั่งซ้ายมือมาที่เลขเก้าแปดหลักสิบ เนาะค่ะ มือนี้ชนกันอยู่ที่เลขเจ็ด ที่นี่จะเอาสูตรที่หลุดแล้วเขามาเทียบชนให้นำดิบัดนี้ เดี๋ยวสิให้ยกกล้อง อ่ะเดี๋ยวสิยกกล้องให้โอ้ยเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาแล้วก็ไปนั่งวิเคราะห์เอาอีกที่หนึ่งว่าเป็นตาจับบ่ อาจจะบ่มาตัวชนก็ได้อาจจะมาที่เลขหกก็ได้หรือเลขห้าก็ได้เด้อค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะหลักสิบล่างลาวพัฒนาแม่นๆเดินดีเดินต่อ มื้ออื่นสิมาบ่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อพี่น้อง ค่ะคลิปนี้พอกันส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ